นะคะ
เก้าสามห้า
อ๋อ ให้ทำให้ทำอย่างนั้นเหรอ
เก้า หนึ่งเก้า
อ๋อ
ไทยจีนดังไทยศูนย์หกสองหกเก้าห้า
นี่นะคะ เอฟซี นะคะ
สองเก้าเก้าแปด
ก็ อย่าลืมอุดหนุนนะคะอุดหนุนปลาแห้งนะคะเผื่อยังไงก็จะได้
ศูนย์หกหนึ่ง หกสี่เจ็ด แปด
ช่วยค่าน้ำมัน
สองแปดแปดนะคะ
เสือพาไปนะคะเพราะว่าเราอยากไปไหนเราก็ไปกับเสือนะคะ
จากไปกดออกนะคะ ศูนย์เก้าสาม
เพราะว่าให้เสือพาไปนะคะเรา
ห้าเก้า
ให้เสือพาไป
จะได้
แล้วเสือ
เออ
ห้าหกเก้าเจ็ด
จะพากลับไหม
เสือต้องพากลับนะคะ
แปดเก้าเก้าไลท์เน็ตนะคะ
โอ้เสือ
เราต้องอ่ากำลังหา
ศูนย์เก้าสองห้าห้าหกหก
ค่าน้ำมันให้เสือนะคะ
หนึ่งเก้าสี่
เพราะว่า
ยาสีฟันเจโฮสนะคะ
เราต้องหาจากปลาแห้งนะคะ ถ้าเอฟซี
ศูนย์แปดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้า
ไม่อุดหนุนปลาแห้งเราก็ไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้นะคะ เอฟซี
สี่เก้าเจ็ด
นะคะ ก็
ไลน์
จะได้ช่วย
ที่แดง
ค่าผ่อนรถของเสือด้วยนะคะ
ศูนย์
วัวเดิน
ให้เสือ
เก้าแปด
ก็ตามเจ้าของตลอดเลย
แปด สามแปด สี่สองแปดศูนย์แม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ตอนนี้เราก็แท็กทีมกันเลยนะคะ มีเสือพาไปนะคะ
คุณประยุทธ์
มีแม่ดามีแม่ถินนะคะ
เอาข้าวเหนียว จิ้มแจ่ว
เราต้องร่วมด้วยช่วยกันเลยนะคะเราต้องจับมือกันนะคะ
เอาข้าวเหนียว จิ้ม
มีลุงพลนะคะ
ปลาร้า
ลุงพลป้าแตนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะมนโอมโฮมซับนะคะมี
เราก็นึกถึง
ที่พี่สกินรีอาชามาริพีทนะคะ
หูฉลาม ใน ใน
ลูทินแชทมาบายมั่งมี
ใน
บายบายไม่ใช่
นะคะ บายมั่งมีนะคะ
ไม่บอกครับโอ้ยเนาะ
นะคะ
บายมั่งมี
ขอบคุณนะคะแมนบอก
แล้วก็ ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บนะคะหรือว่าสมุนไพร
ยังไม่เคยกินจ้าเลยยังไม่เคย
อ่าเสริมอาหารวังไพรนะคะ ก็ปลาแห้งนะคะเป็นโคนนะคะ มะขามเปรี้ยวแม่ถินนะคะก็มะขามหวานแม่ถินนะคะมะขามเปรี้ยวแม่ถินก็มีนะคะ หรือว่า ของแม่ดานะคะ
ทุกอย่างนะคะของแม่ดาก็มีของแม่พีชก็มี
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ
ก็จะขายอยู่ที่
ป้านางสวัสดีวันอาทิตย์ทุกคนทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ คุณอั้นนะคะ ให้ใจบวกๆมานะคะอ่าสวัสดีค่ะ คุณอะไรเนาะนี่ฉันจำไม่ได้แล้ว
เจ้านี้ก็คอยดูแลนะคะ เจ้านี้นี่แหละค่ะคือ
นะคะ เขาป่วย
คืออะไรนะ
บุคลักษ์
เขาป่วยหรือเปล่า
ให้
หรือ
ที่เข้าหน้าบ้าน
เขา มาป่วย อ๋อ
ไม่ว่า
ก็คงประมาณนั้นแหละค่ะประมาณนั้นแหละค่ะ
คนแปลกหน้า ที่
ก็ไม่มีใครอ่าป่วนหรอกค่ะก็มีเขาคนเดียวนี่ค่ะเนาะ
ใครเอาอะไรให้กินมันก็ไม่กินเด้อ
ไม่กินไม่กิน
มีเขาคนเดียวเขาคงจะ
เพราะว่ามันรู้ไง
ไม่มีอะไรทำมั้งค่ะเนาะ
กินแต่เฉพาะคนที่ชงให้เท่านั้นแหละค่ะ
ปล่อยเขาเถอะนะคะ เอาขอบคุณค่ะดันดันถึงสองร้อยอ่าเราไปดูยายจำลองนะคะยายจำลองบอกว่า
พี่ฮันนี่หรือว่าเสือหรือว่า ลุงจิมนะคะ
อ่ามันนวดให้หน่อยนะ
หรือว่าแม่ดานะคะ ถ้าคนอื่นเขาไม่
อุ้ยขมปากจังเลยกินเม็ดมะขามมากินเนี้ยสักเม็ด
ไม่สนนะคะ ขอบคุณนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบ สี่ไลค์นะคะมีโฆษณาอยู่ไหมเนาะนะคะเอฟ
อืมกล้วยมันสุกแล้ว
ซี จ๋า
กล้วยสุกแล้ว
ใครที่เข้ามาเห็นโฆษณาแม่ดาไหมเนาะ
เห็นกล้วยแล้วก็ชอบ อุ้ยหวานดีจัง ทำไมหวานแท้
นั่นสีทองไหม นั่นสีทอง
ได้หลาย
สดมากเลยเลยอ่ะ
อะไรเรา
มะขามหวาน
ถ้าพันพัน
ขาม
อืม
ทองด้วย
อร่อยอร่อย
มีด้วยเหรอมะขามหวาน
อืม ก็นี่ไง สวัสดีตอนเที่ยง ไอ้นี่นี่นี่อร่อยอร่อยเนี่ย
ไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอก
ฮะ
ไม่เชื่ออะไรง่ายๆ
ไม่ใช่อะไรง่ายๆก็ลองซื้อกินสิ
อ้าว
ลองชิมดูค่ะหวาน
ก็ลองซื้อลองซื้อกินสิ
หวานจริงๆเนาะ
เอาไม่ซื้อจะได้กินไหมล่ะ
กินได้กิน
หวานกินกับข้าวเหนียวนะคะ
ไม่กินก็ได้กิน
ไม่ซื้อ
อร่อยดีนะคะหวาน
เหมือนกันมากินเลย
ถ้าไม่เชื่อก็ลองซื้อก่อน
อ่า
ซื้อสักโลสองโล
นึกว่าจะบอกว่าเอาไปชิมซิทำว่าอย่างนี้
ไม่ ต้องลองซื้อซื้อก่อนถึงจะรู้
ต้องซื้อก่อน เพื่อพิสูจน์ใช่ไหม
ใช่ซื้อพิสูจน์อ้าวลุงมาแล้ว
อ้าว ทำไมมาเร็วจังอ่ะ
อ้าวลุงมาแล้วลุงมาแล้ว
ไหนเอฟซี
ทำไมว่าจะอยู่ที่
บอกว่าจะมาอีกหนึ่งชั่วโมง โอ้ไปไปไป ไปไปลุงมาแล้วลุงมาแล้ว อ้าวทำไมลุงไปนู่นอ่ะ ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ดูป้ายทะเบียนสิ
<laughs> อ้าว ยาฮันนี่เอ้ยไม่ใช่ ยาชีวิ่งไปเปิดประตูเกอร์เลยอ่ะ
ไหนอะ
ฮะ
ยายที่ไปเปิดประตู
ไม่ก็ยาชีวิ่งไปเปิดประตูแล้วนะเห็นน่ะ
ลุงมาแล้วลุงก็ไปแล้วนะฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงทำไมไม่จอด
เมื่อกี้ใครพูดว่ารถลุงพลคนแรก
มาเสือไง
ฮะ
ใช่แล้วลุงพล
เอาเขาป้ายแดงเหรอ
ตาชาญไปกับพี่นาที
โอ้ยแค่นั้นก็ไม่ใช่ใช่ไหมย่าใช่
โอ้
อ๋อ
อ้าว
<laughs>
ไม่ใช่เหรอคะ โอ้ย
เวรกรรม ก็รถลุงก็ ตื่นเต้นกันใหญ่ละ
วิ่ง
ก็บอกว่าลุงจะมาถึงตอนเย็นๆเนาะ
ก็วิ่งไปเปิดประตู